สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้ pia nuch จะมาทำ ขนมจีนน้ำยาป่าสไตล์ pia nuch นะคะ ตอนนี้ pia nuch กำลังต้มข่าตะไคร้หอมกระเทียม กระชาย มะกรูดแล้วก็พริกด้วยกันนะคะ แล้วก็ใส่เกลือและปลาร้าค่ะ ต้นต้มจนนุ่มค่ะ เดี๋ยวมาดูต่อนะคะ ว่า pia nuch จะทำยังไงต่อไปค่ะ นี่คือเนื้อปลา ปลามันดีนะคะ ฟิลเลตค่ะที่ไม่มีก้างนะคะ แล้วก็ใส่ไปน้ำเดือดเลยค่ะ และไม่ต้องคนนะคะ เพื่อจะได้ไม่เหม็นคาวค่ะ ก่อนใส่ต้องให้น้ำมันเดือดจริงๆนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้จนสุกค่ะ เห็นไหมคะ อย่าคนนะคะ ปล่อยไว้อย่างนี้เลยค่ะ อืม กลิ่นปลาร้าหอมฉุยเลยค่ะ เดี๋ยว พอเครื่อง ข่าตะไคร้หอมกระเทียม นุ่มนะคะ pia nuch ก็จะมาตำใส่ครกค่ะ และกรองค่ะ หลังจากที่ pia nuch ต้มจนเครื่องสมุนไพรนะคะ เครื่องแกงแกงป่า นุ่มแล้ว pia nuch ก็เอามากรองค่ะ กรองเสร็จแล้วก็มาตำค่ะ ตำเสร็จแล้วเดี๋ยวไปกรองอีกนะคะ ง่ายและสะดวกค่ะ ทำทานที่บ้านได้สบาย ส่วนขนมจีนนะคะ ป้านุชก็ใช้เส้นขนมจีนแห้งค่ะ ตอนนี้กำลังต้มนะคะ แล้วก็ทำน้ำ ทำน้ำยาป่าไปพร้อม ต้มขนมจีนไปพร้อม นี่ค่ะ ดูนะคะ ป้านุชชอบเส้นใหญ่ค่ะ เป็นขนมเส้นเฝอของเวียดนามค่ะ เห็นไหมคะ ตอนนี้ก็กำลังต้มค่ะ เก็บได้แล้วค่ะ เพื่อนๆดูนะคะ ง่าย ง่ายๆค่ะ ไม่ได้ยากอะไรเลย เห็นไหมคะ พอเสร็จนี่ ป้านุชก็ออกไปทำน้ำยาต่อค่ะหลังจากที่ตำให้มันเครื่องสมุนไพรที่เราต้มไว้นะคะ เราก็มากรองอีกครั้งหนึ่ง เพื่อไม่ให้นะคะ เพื่อนๆดู อืม นี่ป้านุชก็ได้เรียนแบบมาจาก YouTube ช่องหนึ่งนะคะ เมื่อก่อนป้านุชทำไม่เป็นค่ะ เดี๋ยวนี้ โอ้ถนัดค่ะ ชอบมากเลย เห็นไหมคะ เศษกากมันก็ไม่ได้ลงไป เครื่องแกงเราก็ลงข้างล่างค่ะ เห็นไหมคะ แล้วเดี๋ยวป้านุชเอามาตำอีกรอบหนึ่งนะคะ ยังไม่เสร็จเลย น้ำลายไหลแล้วค่ะ ง่ายนิดเดียวค่ะ แป๊บเดียวก็ได้ทานแล้วค่ะป้านุชก็เอามาตำอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อเครื่องแกงมันจะได้เข้มข้นค่ะเห็นไหมคะเพื่อนๆ ป้านุชทำแบบนี้ สามครั้งนะคะ แล้วเดี๋ยวก็ป้านุชก็เสร็จแล้วป้านุชก็จะตำปลาที่ต้มไว้ใส่ค่ะ แล้วก็ทุบกระชายใส่นะคะ เพื่อให้หอมค่ะ แล้วก็ใส่ต้นหอม ก็เป็นอันรับประทานได้ค่ะ อื เดี๋ยวป้านุชจะทำอีกครั้งหนึ่งค่ะ แบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆทำตามได้นะคะ เห็นไหมคะ ง่ายๆเลยค่ะ ใส่แค่ ข่า ตะไคร้ กระชาย หอม กระเทียม พริกเม็ดใหญ่ พริกเม็ดเล็กค่ะ ใบมะกรูด เอาไปตำค่ะ นี่เราก็ได้ขนมจีนน้ำยาป่าแล้วนะคะ อืม เอาไว้ยั่วเพื่อนๆค่ะ น้ำลายไหลใช่ไหมอ่ะ นี่ค่ะ ป้านุชอีกหนึ่งรอบค่ะ เป็นเสร็จค่ะ แล้วเดี๋ยวมาดู สุดท้ายเลยนะคะ เป็นอันเสร็จสมบูรณ์ค่ะ น้ำยาป่าป้านุชเห็นไหมคะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ ลองทำทานที่บ้านกันได้เลยนะคะ กำลังร้อนๆเลยค่ะ เดี๋ยวไปชิมกันนะคะ ว่ารสชาติจะอร่อยหรือเปล่าค่ะ ขนมจีนน้ำยาป่าค่ะ มาเร็วมาเร็ว ใครอยากทาน มาเลยค่ะ กับป้านุชค่ะ เห็นไหมคะ เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ น้ำยาป่าของป้านุชค่ะ ใส่กับลูกชิ้นปลานะคะ ชวนเพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะ ทำเอง อร่อยเอง ส่วนผักก็มีนิดหน่อยเองค่ะ เท่าที่หาได้ที่นี่นะคะ เรามีผักกาดดองเห็นไหมคะ นี่ ทำเองอร่อยเองค่ะ ขอบคุณนะคะ เพื่อนๆสามารถ ทำตามได้เลยนะคะ ง่ายๆค่ะ ไม่ยากเลยค่ะ ทำเองอร่อยเองค่ะ สวัสดีค่ะ